ครับวันนี้เราก็ อยู่กับช่อง Aof Family ครับ มาดูคู่ poland เจอกับ netherlands ครับ บอลยูโรสองพันยี่สิบสี่ มาครับ netherlands เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ ขึ้นเกมมา netherlands โดนดักไว้ครับ เอายังดักไม่ได้ครับ พลิกมาแล้วยังไม่ได้ครับเอาแล้วยังไง ลูกนี้ก็ยัง เอาไว้ไม่ได้ครับ netherlands เอาแล้วดักได้มาลูกนี้ netherlands ใส่ไปยังเซฟครับ เปิดมุมของ netherlands เปิดไปเสาสองโมงใบแล้วยังไม่ได้ซ้ำเรียวยังไม่ได้ครับ กัดโปครับ ชนเสาออกไปครับไม่ชนนะครับเฉียดเสาไป โอ้แล้วเสียบออกมาได้เอาแล้วฟาวเลยครับ แล้ว netherlands ดักได้อีกแล้ว netherlands บุกมาลูกนี้ netherlands เปิดขึ้นมาโมงยังไม่ได้ครับเอาแล้วซัดได้แล้วยังยิงไม่ได้ครับเก็บมาอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ครับ เอาไปโดนแล้ว แล้วบุกมาล้ำหน้า poland ดักได้ครับ เรามาที่เวอร์จิลฟานไดเอาฟานไดโดนดักเขายิงแล้วเรียบร้อยครับ poland ครับ นำแล้วก็เลยครับหนึ่งศูนย์ครับ นี่ครับโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวครับแต่ แม่นยำเลยครับ พลาดจากเวอร์จิลฟานไดเลยครับแล้วโดนยิงเข้าไป นี่ครับ netherlands นี่โอกาสเยอะกว่าครับแต่ ยังยิงไม่ได้ แล้วให้มาทางนี้อีกทีหนึ่งให้มาแล้วผ่านมาแล้วยังไงครับลูกนี้ลูกนี้ออกแล้วสั้นเอ้าแล้วยังไม่ได้ครับ โอ้โห โล่งๆครับยิงไม่เข้า อือหือน่าเสียดายมากครับลูกนี้ โล่งๆชิปข้ามคานครับ ใครเห็นก็ว่าเข้าครับ อือหือ เอาแล้วเกือบโดนเลยครับ เครียดเลยครับ มันยิงอย่างนี้ติดทีมชาติได้ไง เอาแล้วมาลูกนี้อีกทีหนึ่ง มาแล้วครับ netherlands netherlands ตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้รู้ยังบุกเข้าไม่ได้ netherlands netherlands โยกโยกหลบมาแล้วให้มาลูกนี้แล้วเปิดมาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ ตีเสมอจนได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นี่เลยครับจากความผิดพลาดของเพื่อนครับเดวอลเล่ใส่ไปเลย นี่เลยครับลงลงก็ใส่ไปเลยครับ กระชอกเข้านะ เอาลุเสียบไปครับ เออจิฟฟันได้ตัดเกมไป แล้วลูกนี้เปิดมาโค้งแล้วเรียบร้อยครับ นำจนได้ครับ poland เลวานดอฟสกี้ครับ แล้วลูกนี้มายังไงลูกนี้ให้มาแล้วยังไงครับ ฟรีคิกครับ ระยะใกล้ด้วยครับ ยังไงครับเลวานดอฟสกี้โมงออกไปครับ โลเก็บได้เอาแล้วเข้ามาแล้วแล้วยิงยังเซฟไปได้ครับ เราบุกมาอีกที บุกมาลูกนี้ ยังไงครับบุกมาแล้วเสียบไม่โดน เสียบไม่โดนเข้ากลางมาใส่ยังไม่ได้ครับ บุกมาอีกแล้วครับของทาง poland คืนไปก่อนครับ เราให้มาทางนี้ครับ แล้วแทงลูกนี้ยังไม่ถึงครับ โอ้โหยังดักไว้ไม่ได้ครับ เอาแล้วบุกมาอีกแล้วของทาง poland poland ให้มาลูกนี้แล้วใส่ลูกนี้ยังไม่ได้ครับ ยังเหนียวอยู่ครับ บุกมาของทาง netherlands แล้วบุกมาอีกแล้วครับผ่านมาแล้ว เนี่ยครับ แล้วใส่ลูกนี้ยังไม่ได้ครับ เมื่อกี้ปั่นแต่มันไม่ตรงกรอบเลยครับตรงกรอบก็ นำแล้วครับเอ้ยเสมอครับเราเราดักได้มาอีกทีหนึ่ง netherlands ใส่ลูกนี้ติดครับ โอกาสเปิดของ netherlands netherlands เปิดมาเข้าหัวไหมไม่เข้าครับ ฟานได ฟานไดโยกมาใส่ยังไม่ได้ ลูก poland เอายังไงครับลูกนี้ข้างในมีครับ แล้วบอล ของเลวันดอฟสกี้เลวันดอฟสกี้ แล้วเปิดมายังติดครับเอาแล้วเลวันดักได้แล้วเซฟแล้วก็ไม่ได้ครับ เราลดดักได้อีกทีครับเอาแล้วให้มาทางนี้ ทางนี้แทงมาครับ ลูกนี้ยังไง ให้มายิงลูกนี้ยังไม่ได้ครับ เซฟไม่ได้ครับโปประตูโปเลยแล้วมองมาลูกนี้ยังเซฟครับ อือหือ สูสีนะครึ่งแรก นี่ครับเวอร์จิลฟันได้เครียดเลย ย่อหลบมาเอาแล้วยังไงครับเราอันนี้ เสียบตักไปครับเราฟาวครับได้เป็นฟรีคิกครับ ใบเหลืองเลยครับ เอาเปิดมาลูกนี้เกือบครับเอาแล้วยังไง แล้วยิงมาเบาเกินไปครับ แล้วยังไงครับบุกมาทาง netherlands สวนขึ้นมาแล้วยังไงครับบุกมาทางนี้อีกแล้ว netherlands ให้เข้ากลางมาแล้วลองซัดยังไม่ได้ครับ เอาแล้วยังไงครับสองต่อสองแล้วครับทางนี้ทางนี้สองต่อสองแล้วโยกหลบมาแล้วยังไงครับลูกนี้ยิงปังได้ครับ เลวานดอฟสกี้ครับ แล้วโหม่งขึ้นมา แล้วแล้ว โหม่งครับเราติดครับ ในลูกทุ่มของ netherlands ครับ แล้วติด poland อีกแล้วครับ แล้วโยมาซันลูกนี้ชนเสาครับ ชนคานครับเกือบสามเหลี่ยมแล้วครับ แล้วให้มาลูกนี้แรงไปครับ แล้วลูกนี้พีคหลบมาได้ แล้วยังไงครับลูกนี้ สามสามต่อสี่เลยครับขึ้นมาลูกนี้แล้วโมออกไปได้ครับ แล้วเก็บได้ทีหนึ่ง poland ยังไงแล้วแล้วยิงยังตรงตัวครับ มาอีกแล้วครับ ทาง netherlands netherlands ให้มาลูกนี้ให้มาแล้วโอ้ยลองใส่ลูกนี้ยังเซฟครับ ยังตีเสมอไม่ได้ครับ แล้วให้มาลูกนี้ไม่ล้ำหรอครับ ลูกนี้เสียบออกไปครับ ประตู netherlands นี่มันเหนียวเอ้ยประตูของ poland นี่เหนียวมาก ลูกนี้ให้มาแล้วแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยิงเบาครับ ยิงกลัวบอลเจ็บมั้งครับลูกเมื่อกี้ เอาลูกเสียบลูกนี้ไป นาทีที่หกสิบหกแล้วครับ แล้วโหม่งออกมาครับแล้ว ครับ เราให้มาลูกนี้ เอาแล้วโดนใบเหลืองครับเป็นใบแดงเลยครับหนักแล้วครับทีนี้ netherlands ตามอยู่ทั้งสกอร์ตามทั้งผู้เล่นครับ เสียเปรียบหนักเลยครับเอาแล้วโดนจุดโทษนะครับ ยังหนักเลยครับจังหวะนี้ แล้วเซฟครับเซฟเซฟจุดโทษครับยังมีโอกาสอยู่ครับ netherlands netherlands สวนขึ้นมาแล้ว netherlands netherlands ยังไง netherlands ให้มาลูกนี้ไม่ล้ำเลยครับ netherlands ซัดยังไม่ได้ครับยังเซฟครับโอ้โหเซฟไปไหนเลยครับ เหนียวมากครับ อือหือ แล้วจังหวะนี้โยกโยกหลบมาครับ จบเกมนี้ประตู poland ต้องไปผ่าตัดมือเลยครับเอาแล้วยังไงครับจังหวะนี้แล้วยิงมายังเซฟครับ เหนียวมากครับโบเรียบร้อยครับ เลวานดอฟสกี้ครับ หนักมากเลยครับตอนนี้ netherlands เอาแล้วล่วงลงมาครับถ้าไม่มีถ้าเพื่อนปล่อยนี่จบเลยครับเจ็บตายครับลุงกี้ นี่ครับโมงเสาแรกมาครับประตูเขาไม่ไหวครับตามไม่ทัน โอ้โหดักได้ครับ เราดักได้อีกแล้ว poland บอลของ poland มาอีกแล้วครับ แล้วทีนี้ poland ยอกโยกหลบมาแล้วใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับ netherlands ครับโดนแล้วครับ หนักแล้วครับ netherlands แล้ว poland มาอีกแล้วแล้วเรียบร้อยครับห้าประตูต่อหนึ่งครับ ความมั่นใจไปหมดเลยครับ netherlands แล้วมาอีกแล้วครับ poland ชิปยังไม่ได้ครับ แล้วให้มาลูกนี้สวยมากครับ netherlands netherlands ล็อกหลบมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ฉลับเลยครับยิงแบบ แต่ละตัวครับ ฟานไดกับเดยองยังพอเข้าใจครับอาเก้นี่ยังพอเข้าใจ กองหน้าเอาหรือยังได้อยู่ครับ อ่อนกว่าโอนาน่าก็ประตู netherlands เลยครับ อือหือก็ดักได้แล้ว ยังไงครับมาอีกแล้วแล้วลูกนี้ เอาไปได้แล้วให้มาลูกนี้แล้วแล้วไปสวยครับลูกนี้ จี้มา เอาโหแล้วยังได้อยู่ครับ netherlands แล้วยังไงครับแล้วใส่ยังไม่ได้ครับ จบเกมครับ poland เอาชนะ netherlands ไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งเลยครับ poland คว้าสามแต้มไปได้ครับนัดนี้